บาดเน มาหัวเราะกันมวนเล่น พอได้ต่ออายุกะโยมเอ้ย เม่ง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 โอ้ยน้อแม่กันบ่ดังคือปืนให้มันดังคือ โท ติดแขกนกดังตึม เม่งเม่งเม่งยืมคำคำมาเบาเอาคำคำออกมาวางแม่เอ้ยแม่ประบัตินางโมลา หลานสำรองที่จะให้พวกพี่น้องปกครองทารก เม่งเม่งเม่งมามานี่ก้าวจะนั่งนี่ให้ แกน้อย โอ้ยน้อมีห้องของยามก่อนยามยามเล็กยามห้อง ยามกังกันกะห้องจับกับของจ้อง จะนี่ไอ้อดความไปตาดอกกำยังเม อดีตหลังนี้มาจังได้รู้จักบอกมันทำผิดจากบอกเป็นกรรมจะนำ เป็น ข้างขนางโมลาความว่าใจโลภเดียวจึงแจ้งไม่ดอกจอง จังได้ห้อยห้อยห้อยแขนจองย้อยให้ ความบ้านไหลใจตั้งแต่เป็นดอกคนคน หนึ่งหนึ่งหลานหลานหลาน อาจารย์พ่อเป็นคนแต่ง น้อแม่น้อมาแสดงบอกไปตามเรื่องดอกที่ เมงเมงเอ็กเอ็กโมนี่ไหลเลียมดอกมายาเด้อแม่ ต้มเนียงผู้ชายลงโลกบ่ไหว เมงเมงเมงยิ่งยิ่งแม่จานสำรองนี่ละยกไปบ่เก่าไกลดอกยิ่งดีเด้อแม่เด้อเมงเมงขอย้ำย้ำเกกันหลอกนึกจะลุ่มเมงเมงขอเจอตัวย่อยอ โอ้ยผู้หญิงดีผู้เพศแม่ แม่เอ้ยแม่พากันจำไปแน่นางโบรามาน้ำดอกกำตัวได้เนาแม่ เป็นประเวทนางขาว่าตาย อยู่กลางป่า แม่ใหญ่ ความฟักไปในโจลาไปเห็นพระจึงสาปล่อยได้แค่น้อยดอกจองดอกเนื้อ มาบัดนี้ยังเจ้าฟังเบิ่งเนื้อดอกทองเรื่องในท่านไข่ อาเดชไก่วันล้านผ่านมาจนเย็นยางยังมีจอมกษัตริย์จาง ได้นอปางนอตม ไพ โอรสาธิราชไทยมีหมดใบดอกหนึ่งองค์ น้ำที่คนกล่าวจง จงกันเบาบงจนติดต่อซื้อว่าจันทโครบพระรูปงามกันยศย่อย แม่เอ๋ยแม่บ่มีแนวเจียงงอนอาวันหยังเจ้าจักยาง บารมีก็สั่งสิไม่เสื้อดอกเทบุญ มาบัดนี้ก็รวบรัดตัดจนบ่เหงาเยิดสาธยาย จะมาเพียงเล่าเล่า แนบโยนนกตัดจนน้อมาจ่าแต่เพียงยอตัดความเหงาสาวความเงียบย่านโพดฟังสิเกิดหนุ่มจึงจะยอ บ่บาง จันทโครบข้าวได้เหินห่างดอกวันหอมันไม่หกเขินลงออกเดือนดอกความลุ่ม เลยแล้วไปถึงเจ้าพระเลอสีต้นวิเศษ เมฆและมนต์กะหมูดอกนั้นได้ดอกแก่มา โดนตรนนั้นจ้าเลยเรียนศาสตร์ศิลป์จบทำไมจันทาขอรบห้ามกะนิ่งถึงบ้าน จังได้อาจารย์เจ้าขึ้นปางดอกต้มไผ่ น้อยโยมเมีย น้อยโยมพอแนวได้ได้กะสิสอนให้เรียบร้อยกะเมิดใจ บ่อำยังแต่สิ่งเลิศล้ำมีน้ำบาเป่าอบทองเป็นของดี เอ โอ้ยกันโลกงามอยู่ในหัน น้ำมาขวัญเดิน สื่อโมลา อยู่เหนือใครเด้อ ไปเห็นท่ากันตั้งใบว่าไปหอดเมืองยำใด จังสิเปิดเมืองใดสิจักหัวดอกว่าเดี เลือสีสินสั่งซ้ำนี่เธอเป็นเงินนอกความรับเมื่อจับเอาปะโอบสิกาปลาดอกบ้าน จังในละอาจารย์เจ้า ขึ้นปางดอกลมไผ่ไม่ใช่ ในขณะกลางนั้น ยังได้ละอาจารย์ท่านได้ขึ้นปางดอกลมไผ่แนวได้ได้กระสิบสอนให้เรียบร้อยกันเหมือนใจดอกบ่อำ ยังแต่เสียงเลือดลำมีน้ำมาเป่าทองเป็นของดีมีกันโยนเอากันในหัน น้ำมาก่อนของเธอนั้นเสโมลา อยู่ ใคร ป่าใหญ่เอ้ย องค์เลอสีสั่งใบไปหอดเมืองย้ำใด จังสิเปิดเบิ่งใดสิจักหูดอกว่าดี เลอสีจึงสั่งสำนีเธอเป็นงานความรับเมื่อจับเอาปะโอบ เนบกาบลารกคืนบ้าน ลาจะไหนนาปนาสัง กัน ทอง โอ้ยน้อแม่ฟังทงใส่พระอบทองที่มันยังโยซ้อนกันในหันแปลกกะใจ พ่อมาหอดป่าไม้ ผมไม่กันเป็นป่ากันดกหนา จันทาโคเริ่มสัญญาพระเลเสียพอ รบนี้ ตาน ยังบ่ทันถึงบ้านก็มันมาเลยเปิดเบิงโดยคาดจิตบ่ถึง กลายเป็นเยี่ยงนุ่มหนาโมลาน้องเสือพานาง ถ้ามันเห็นจนว่าตาสีข้างปากกะสันข้างกะแข็งสวยก็เทวะแปงกับปอดลงมาให้เบิ่งเมื่อไหร่กะสม บ่มีเสียเจ้าจักบอล เที่ยวกะโกงงงอนอ่อนซ่อนหลายบัดน้องเยี่ยมโอ้ยเป็นหล่อนอ่อนละไหม ต่อจากนั้นจะเกิดความรักใครในระหว่างเราทั้งสองตกลงของความสุขกับความกันสมสอน นอนนั้นน้ำยา เวลาเดิน เดียว ตั้งรักเดียวใจเดียวคำเบ้าน้องและอายสิไตรวมดอกความคม หนึ่งไม่ใหญ่เอ้ยพ่อไปหอดบอลลุ่มกันไปป้าสิดกนาไก่ทงลงเหลงจนปลาเล็กมาลัดบอลขนาดเอาไว้ พ่อจนแล้วเห็นนานางโมลา เกิดหาทอง นี่ละเป็นต้นกอบ่โมลาสิเกิดบ้าถึงกับขาดอกเข้มกว่า สันดันนิตาตัวสำแดงเด็ดจิตที่เรศคิดนอกใจพอตูนไปมักจนพอใจลาย ไฟดินไม้ฟ้า เทวดาสิสาบแสง แม่ใหญ่เอ้ยขณะเกิดเจอแย่งผัวพัดลมคมจีดี จันทะโกยานชีวิตเต้าสิ้นกะเอินเงยไปว่าจาจังตะโกนในโมลา เยินพากันดอกมาให้ นางโมลาสองใจ เอ็นประจนลุดลัวอยากมีผัวมากผัวไม่ จะพากันส่งไปเยินทางไปดาบกาให้ผัวแก้วดอกรับเอา จนในที่ไหนเบาๆบ่นับหนึ่งกันสองสามดามพากันอยู่ทั้งตองอีแม่โม ดอกลา น้อง สองเมื่อคำแรงนาวจันตะก็เลือดลัง ไม่ใหญ่เอ้ยดาบแทนเศษปันจัง ไอเศษทนนกอยู่ใดไว้บาเท้า กาเท้าตายแล้วละนา สัตว์ทาง ข้ากะย้อนบาเมียคด หยุดเล่าเห็นเปรินกินกาจนดอกข้าวปุ่ม ตกลงจนเอาสอน กันนอนน้ำดอกกิ่งกอม อีแม่เอ้ยทำตาขาวหอมบ่ไว้ใจต่อคอยก็อ้อยเล่นอยู่หนึ่ง ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าจนเลยจากนี้ป่าปล่อยนางโมลาอยู่ป่าดงนกคงไม่ ฟังเสียงเย้วันให้ อากว่าน้อยกกลางป่า ยิ่งหน้าเนื้อใจมาทั้งกามีนอกสู่พยันเจ้าดอกเก้าเสียง แม่ใหญ่เอ้ย ให้เห็นท่ากะเลยมาซบเรื่องจันทราชโคลบให้กลับขึ้นมาเป็น กระดังเดิมดาเข้า จนโมลารกใจเศร้า อาเปียนอ สีกะมอม แม่ใหญ่เอ้ยไปเห็นท่าเปิ้นมาพร้อมกันเดาไว้สิเกิดไฟ จากการสาบแสงให้ตามเรื่องที่บัดสีพนะแม่ใหญ่สาบไปเป็นนางยป่าดงนกคงไม่ ฟังเสียงให้วนให้ อาผัว เกินบาตัว อ้างมาผัว ผัว ผัว ผัวผัว แต่มาห้องบ่คือ แต่แล้วผู้ห้องใส่นี่เป็นอยู่ในห้องไงเนี่ยอีแม่เอาห้อง บ่กล้าห้องจักคน ห้องเขาเองก็ได้ดอกเนาะไอ้แม่บ่พันเนาะ โอ้ยเนาะแม่ห้องว่าผัว ผัว ผัว แต่นี่ไง โอ้ยน้อแม่พังเสียงปวดปวดร้องแก่หน่อยโยกงา ยางเบื้องรูปร่างหนากะกำดำมอง ยากก็เดินเพียของเหตุประเพณีบ้าน ไปบ่สงสารนางนางโมลาน ดอกเด้อแม่อีแม่เอ้ย นี่ละเนาะเพิ่นว่าไปบ่เสียบุญกรรม ใส่บ่เสียบุญกรรมก็จะได้ลองน้ำก็ได้มรดกจงข้ามไปผู้เล่นขอห้ามไม่น้ำบากามีกันล่วงเกินประเพณีเหตุโบราณเบาเง บ่าวสาวฟังเยาเยียงที่ฟังเมืองจังเพิ่นว่าแม่เอ๋ยแม่ไผบ่เสียบุญกรรมก็สิเปลี่ยนเนาะจังสี เปลี่ยนตานี้จังเพิ่นเว้าได้แค่น้อย อยู่งาน แล้วกะว่า กาด อยู่ เรื่องโมลา จันตะโคดบอีแม่ขอได้ เง่าแล้วนะแม่เนาะอามานี่กะอาจารย์สดใสนิมนต์เบาจักน้อยนี่ค่ะหน่อยผมจะมาเมื่อยแห้งแท้ จะว่าเป็นจะได้เป็นอ้วรั่วอาร่ายกเป็นเมื่อยนะแม่เนาะ เออไม่ได้รับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนเทศย่ำมาขึ้นย่ำเว้นอีแม่เอ้ย
ปล่อยเสียงไปละปล่อยเสียง
เออเอาปล่อยไป
อ่าโอ้ยเมื่อยเห็นใจกันเอาหันใจจักหานาทีเด้อ อ้าวยี่พ่อใหญ่จุดธูปไว้ จากนี้ไปเตรียมจิตเตรียมใจให้เพิ่นเศร้าเมื่อยจักสองหรือสามนาที จุดธูปได้แล้วก็มาแจกมาจ่าย ลูกหลานผ้าไหมมีบอ ผ้าเวนผ้าไหมมีบอ